สวัสดีครับ พบกับเรา Let's Love Channel นะครับ <laughs> วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องคอร์ด Major Scale นะครับ 5 แบบที่เราควรจะจำให้ได้นะครับ คอร์ดแรกก็คือคอร์ด C นะครับ นี่ครับ 2 4 5 นี่นะครับ คอร์ดที่ 2 ก็จะเป็นคอร์ด D คอร์ดที่ 3 จะเป็นคอร์ด E คอร์ดที่ 4 จะเป็นคอร์ด G คอร์ดที่ 5 จะเป็นคอร์ด A นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับ พอเราจับคอร์ด C ที่เป็น Open String นะครับ ก็คือสายเปล่าเนี่ยได้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ต้องจำให้ได้ว่า root ของมันนะครับ หรือว่าตัวคอร์ดจริงๆอ่ะตัวไหน อย่างคอร์ด C นะครับ ตรงนี้ครับคือ C ตรงนิ้วนางเนี่ยกับนิ้วชี้เนี่ยคือตัว C ทีนี้เราลองเปลี่ยนดูครับ ใช้นิ้วกลางนางก้อยจับแทนนะครับ เมื่อกี้เราจะใช้ชี้กลางนางใช่ไหมต่อไปเราจะใช้กลางนางก้อย แล้วเราเลื่อนไปช่องหนึ่งครับ ทีนี้ครับ คอร์ดนี้จะเรียกว่าคอร์ด C sharp นะครับ เอาจากตัว root ของมันนะครับ ที่เราไอเนี่ยเลื่อนมา จะเป็นนิ้วก้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ที่จะเป็นชื่อคอร์ด C sharp ครับ พอเราเลื่อนไปอีกช่องหนึ่งครับ จะเป็นคอร์ด D แล้วเราก็ใช้วิธีนี้ไปเรื่อยๆกับคอร์ดข้างในนะครับ โอเคนะครับ เราได้แล้วคอร์ดหนึ่ง C D อ่ะ E F อะไรเงี้ยครับต่อไปนะครับ คอร์ดที่ 2 ที่เป็นคอร์ด D นะครับ จากสายเปิด เราก็ใช้นิ้วอื่นนะครับ ตอนแรกเราใช้ชี้กลางนางอย่างนี้ใช่ไหมจับคอร์ด D ก็จะเป็น2 2 แล้วก็ 3 นี้ใช่ไหมครับ ทีนี้เราใช้นิ้วนาง นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยนะครับ จับแทนครับ แล้วเราจะเลื่อนนี่ครับ เราก็จะได้คอร์ดD sharp นะครับ เลื่อนไปอีกช่องหนึ่งลืมบอกครับรูทของมันก็คือตรงนี้นะครับ ตัวโน้ต D นี่ครับ D พอเราจับคอร์ด D นี่ครับ แล้วเราก็เลื่อนไปช่องหนึ่งก็จะเป็น D sharp เนี่ย root อยู่ช่อง 4 นะครับครับ แล้วก็เลื่อนไปอีกครับ จะเป็น E F F sharp G อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือเราจำคอร์ดแรกให้ได้ครับ แล้วก็จำโครงสร้างมันให้ได้แล้วค่อยๆเลื่อนไปก็จะได้มาดูแบบที่ 3 นะครับ แบบ 3 จะเป็นคอร์ด E นะครับ E ก็จะเป็นนี่นะครับ root ของมันจะอยู่ตรงนี้ครับ เส้น 4 นะครับ หรือเส้นบน หรือเส้นล่างก็ได้ครับ E เหมือนกัน เป็นนี้ครับ 1 อันนี้นะครับ ช่อง 1 แล้วก็ช่อง 2 ช่อง 2 คอร์ด E นะครับ ทีนี้เราก็เปลี่ยนนิ้วเหมือนเดิมครับ เปลี่ยนนิ้วมา นี่ไม่ใช่นิ้วชี้ จับคอร์ด E ใช่ไหมแล้วเลื่อนไปช่องหนึ่งครับ เราก็กดทาบ ครับ อันนี้ก็จะเป็นคอร์ด F เลื่อนไปอีกช่องหนึ่ง F sharp เลื่อนไปอีกช่องหนึ่ง G G sharp A โอเคไหมครับ ต่อไป คอร์ด G นะครับ แบบนี้ คอร์ด G ก็ root ของมันชื่อคอร์ดจะอยู่ตรงเส้นนี้นะครับ เส้นที่ 6 หรือว่าเส้นที่ 3 หรือเส้นที่ 1 นี่ครับ นี่ครับ ผมจับแบบนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้เลื่อนนี่ครับ ปกติบางคนก็ใช้จับแบบนี้ คอร์ด G เราจับแบบนี้เลย ใช้นิ้วนางกลางก้อยเลยครับ นี่ครับ แล้วก็เลื่อนไปช่องนึง ครับ แล้วก็นิ้วทาบตรงนี้ครับ อันนี้จะเป็นคอร์ด A flat G sharp นะครับ เลื่อนไปอีกช่องนึงก็เป็น A แต่ผมรู้สึกผมจะแป๊กแล้วนะครับ <laughs> นิ้ว ไม่ไหวแล้ว โอเค ก็เป็นเรียกว่าการเรียนรู้แล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากสำเร็จวิชาเส้าหลินก็ ฝึกเอานะครับ ใช้กำลังนิ้วค่อนข้างเยอะอยู่ ต่อไปคอร์ดที่ 5 นะครับ คอร์ด A ผมก็จับแบบนี้เหมือนเดิม <laughs> ใช้นิ้วก้อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเลื่อนครับ เลื่อนมา อีกช่องหนึ่งก็จะเป็น A sharp root ก็อยู่ที่เส้น 5 นะครับ เส้น 5 กับเส้นที่ 3 นะครับ แล้วก็เราก็เลื่อนอีก ก็จะเป็น B แล้วก็ C โอเค ต่อไป ก็ครบแล้วครับ 5 คอร์ด ทีนี้เราก็เลือกฝึกเอาเลยครับ C D E G แล้วก็ A โอเคครับ วันนี้หวังว่าคงจะได้รับความรู้และความเพลิดเพลินไปในระดับหนึ่งนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ ขอบคุณมากครับ